สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สนามข่าวท้องถิ่นเวลาดีๆ 4 โมงเย็นนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 19 สิงหาคม 2568 อยู่กับเรา2คนค่ะ
ค่ะซึ่งในเรื่องของการวางลวดหนามบริเวณชายแดนนะคะท่านผู้ชมทางนี้ต้องออกมายืนยันโดยรัฐบาลค่ะว่าไม่มีการรื้อลวดหนามชายแดนไทยกัมพูชานะคะมีแต่ทำเพิ่มในเขตอธิปไตยของไทยค่ะโดยย้ำข่าวนะคะว่าการที่จะรื้อลวดหนามเนี่ยข่าวนี้เป็นข่าวปลอมหวังปั่นกระแสสร้างความแตกแยกขอไม่แชร์หรือเผยแพร่ต่อค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก.ชี้แจงค่ะสำหรับกรณีที่มีกระแสข่าวอ้างว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี จะให้รื้อลวดหนามตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาหลังการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC โดยบอกนะคะว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวปลอมค่ะไม่มีมูลความจริงโฆษกรัฐบาลยืนยันว่าไม่มีแนวคิดรื้อถอนมีแต่การทยอยวางลวดหนามเพิ่มอย่างต่อเนื่องในเขตอธิปไตยของไทยเพื่อยืนยันสิทธิ์ในพื้นที่ชายแดน โดยทั้งนี้ข่าวลวงดังกล่าวนั้นถูกสร้างโดยบางเพจที่จงใจบิดเบือนเพื่อปั่นกระแสเรียกยอดไลค์และผู้ติดตามพร้อมกับใส่ข้อมูลเท็จว่ารัฐบาลจะประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อตัดสินใจยกเลิกรั้วลวดหนามทั้งหมดข่าวนี้เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะรัฐบาลไทยยืนยันว่าการดูแลชายแดนนั้นยังคงเป็นไปตามข้อตกลงหยุดยิงเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็คืออยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นเพื่อรักษาเสถียรภาพและความสงบเรียบร้อย มาตรการล้อมรั้วลวดหนามจึงยังคงมีความจำเป็นต่อการรักษาอธิปไตยของไทยในพื้นที่ชายแดนทั้ง 7 จังหวัด โดยนายจิรายุย้ำว่ารัฐบาลไทยจะไม่หวั่นไหวต่อการปลุกปั่นหรือแรงกดดันจากฝ่ายใดและขอให้ประชาชนมั่นใจว่าจะไม่มีการรื้อลวดหนามตามแนวชายแดนกัมพูชาอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะกองทัพบกได้ชี้แจงพื้นที่บ้านหนองจานนั้นอยู่ในเขตประเทศไทยเดิมเคยเป็นที่ช่วยเหลือชาวกัมพูชาลี้ภัยจากการสู้รบชั่วคราวภายหลังพบว่ามีการขยายชุมชนละเมิด MOU 43 แม้ว่าฝ่ายไทยนะคะมีการประท้วงมาอย่างต่อเนื่องซึ่งจากกรณีที่มีกัมพูชาได้ออกมาร้องเรียนเรื่องของการวางรั้วลวดหนามของทหารไทยบริเวณบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วโดยอ้างนะคะว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นดินแดนของตนพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะก็ออกมาเปิดเผยถึงข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะคะว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นอาณาเขตของประเทศไทยซึ่งอยู่บริเวณบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วรอยต่อแนวชายแดนไทยกัมพูชา ระหว่างหลักเขตแดนที่ 46 และ 47 โดยบริเวณดังกล่าวค่ะมีประเด็นปัญหาแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันคือ 1 เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่ฝ่ายไทยและกัมพูชานั้นไม่สามารถตกลงที่ตั้งหลักเขตแดนได้เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าตำแหน่งหลักเขตที่ปรากฏในปัจจุบันมีการเคลื่อนย้ายเข้าไปในฝั่งประเทศของตนจึงต้องรออาศัยกลไกทวิภาคีอาทิเช่น JBC มาแก้ไขปัญหาในระยะยาวส่วนข้อ 2 ก็คือพื้นที่ดังกล่าวนั้นในอดีตเมื่อครั้งเกิดสงครามการสู้รบภายในกัมพูชาในปีพ.ศ. 2520 รัฐบาลไทยในขณะนั้นได้ให้ราษฎรกัมพูชาอพยพลี้ภัยเข้ามาอยู่ในเขตประเทศไทยเป็นการชั่วคราวเพื่อแสดงถึงความมีน้ำใจและเห็นแก่หลักมนุษยชนแต่เมื่อสถานการณ์นั้นกลับเข้าสู่ภาวะปกติก็พบว่ามีราษฎรกัมพูชาบางส่วนนะคะไม่ยอมเดินทางกลับประเทศยังคงพักอาศัยในพื้นที่ของประเทศไทย นอกจากนี้ก็ยังพบว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงในพื้นที่อ้างสิทธิ์โดยการสนับสนุนให้ราษฎรมาสร้างถิ่นฐานอย่างถาวรทั้งในบริเวณพื้นที่อ้างสิทธิ์และนอกบริเวณพื้นที่อ้างสิทธิ์ในฝั่งประเทศไทยซึ่งกองทัพบกโดยกองกำลังบูรพาได้ดำเนินการประท้วงเรียกร้องฝ่ายกัมพูชาในเวทีต่างๆมาอย่างต่อเนื่องทั้งระดับหน่วยทหารในพื้นที่และผ่านกระทรวงการต่างประเทศตั้งแต่ปี 2557 มาจนถึงปัจจุบันแต่ว่าฝ่ายกัมพูชากลับนิ่งเฉยไม่มีการชี้แจงในรายละเอียดหรือว่าแก้ไขใดๆจึงยืนยันได้ว่าฝ่ายไทยได้ใช้การแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีมาโดยตลอด
ค่ะซึ่งทางนี้ท่านโฆษกกองทัพบกท่านก็กล่าวต่อนะคะว่าสำหรับปัญหาในปัจจุบันฝ่ายกัมพูชานั้นมีเจตนาอันไม่บริสุทธิ์พยายามจะใช้ประชาชนให้เป็นผู้ออกหน้าในการรุกล้ำพื้นที่อธิปไตยประเทศไทยในบริเวณดังกล่าว ทั้งนี้อาจเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับฝ่ายทหารโดยตรงทำให้เข้าใจได้ว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเหมือนมีการวางแผนมาอย่างเป็นระบบและคอยเฝ้าดูว่าหากฝ่ายไทยดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดไปก็จะนำเรื่องดังกล่าวนั้นไปบิดเบือนทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศไทยเพื่อขอความเห็นใจสังคมโลกอย่างที่เป็นภาพที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ ดังนั้นจึงอยากให้ช่วยกันนะคะสื่อสารต่อประชาคมโลกค่ะให้เข้าใจในข้อเท็จจริงว่าการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมของไทยรวมถึงการแสดงออกถึงความมีน้ำใจที่ดีต่อเพื่อนบ้านในอดีตไม่ควรถูกฝ่ายกัมพูชานำไปบิดเบือนเพื่อให้เป็นผลกลับมาใช้ทำลายความน่าเชื่อถือฝ่ายไทยอย่างไม่เป็นธรรม และสำหรับการติดตั้งแนวรั้วลวดหนามในบริเวณพื้นที่ต่างๆนะคะ ท่านโฆษกกองทัพบกเผยค่ะว่ายังไม่ใช่การวางเพื่อระบุแนวเส้นเขตแดน แต่เป็นเพียงการวางแนวเครื่องกีดขวางในการรักษาความปลอดภัยให้กำลังพล โดยเฉพาะป้องกันการลักลอบเข้ามาใช้อาวุธทุ่นระเบิด เพื่อทำร้ายฝ่ายไทย และเป็นลักษณะเสริมความมั่นคงต่อที่วางกำลังของหน่วยทหารเท่านั้นค่ะ